สวัสดีครับ ผมบิวจากช่อง Bewzbewz Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับ Paladin สายแลกเลือดหรือสาย Sacrifice ที่ทุกคนถามหากันนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ผมจะทำเกี่ยวกับ skill status ของสวมใส่สัตว์เลี้ยง แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ควรที่จะต้องรู้สำหรับ Paladin สายแลกเลือดนั่นเองนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวรายละเอียดคลิปนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปกันได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำร้านประจำของผม Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ พี ซี มากมายหลากหลายเกม มีทั้งแบบเติมง่ายเติมเร็วไม่ต้องออกเกมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี และการเติมแบบล็อกอินไม่ว่าจะเป็น Facebook Line Google Email เติมได้หมดทุกรูปแบบ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ แอด ไลน์ ไอ ดี หรือทักแฟนเพจ Facebook ตามลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ เติมเร็วทันใจไว้ใจ Stella กันนะครับตอนนี้เพื่อนๆทุกคนสามารถสนับสนุนผมเพิ่มเติมผ่านระบบ Super Thanks ได้แล้วนะครับ เพียงแค่กดปุ่มขอบคุณใต้ล่างคลิปนี้แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่อยากจะสนับสนุนได้เลยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกก็สามารถสนับสนุนผมได้ง่ายๆ เพียงแค่คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปช่วยหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้คนเห็นคลิปของช่องผมมากยิ่งขึ้น หมดช่วงเวลาขายของแล้วไปรับชมคลิปกันได้เลยครับเอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดู status ของ Paladin สายแลกเลือดกันนิดนึงนะครับ หลักๆแล้วจะมี สอง ค่าที่แนะนำก็คือค่า AGI กับค่า Vit นั่นเองนะครับ ค่า AGI เนี่ยเรามี Attack Speed เกิน ห้าร้อย แล้วหรือเท่ากับ ห้าร้อย เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพเพิ่มแล้วนะครับ แต่ในเบื้องต้นการทำ Attack Speed ห้าร้อย ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับ Paladin นะครับ เนื่องจากว่า Paladin ต้องถือหอกแล้วก็โล่นะครับ AGI ที่แนะนำในช่วงแรกเป็น เก้าสิบเก้า ก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาอัพ Vit ที่เหลือเพื่อเอา Max เอช พี Max เอช พี สำคัญกับ Paladin ตรงที่ว่ายิ่งอาชีพ Paladin สายแลกเลือดเนี่ยมีค่า Max เอช พี เท่าไหร่ตัวละครของเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับ มันเลยเป็นผลว่าทำไมต้องมีค่า Vit เก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับ ส่วนหลายๆคนคงมีคำถามว่า เฮ้ย ไม่ต้องอัพ Dex หรอครับ ถ้าไม่อัพ Dex จะตีโดนไหม ต้องบอกเลยว่าสกิล Sacrifice หรือสกิลแลกเลือดเนี่ย มันจะมีผลเกี่ยวกับการ ignore ค่าฟรีแล้วก็ Defense ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ทำให้ค่า Dex ไม่มีผลต่ออาชีพนี้เลย ก็เท่ากับว่าไม่ต้องอัพนั่นเองนะครับ ส่วนที่เหลือถ้าในอนาคต AGI ตัน เก้าสิบเก้า แล้ว Vit ตัน เก้าสิบเก้า แล้วเราจะไปอัพ status อะไรก็ผมแนะนำเป็นค่า Luck ดีกว่า เพราะค่า Luck เนี่ยจะเพิ่ม Attack แล้วก็ค่า Critical ให้ตัวละครเราด้วยนะครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องของ Status Paladin สายแลกเลือดเนาะ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกิลของอาชีพ Paladin สายแลกเลือดกันบ้างนะครับ ผมจะแนะนำตั้งแต่อาชีพนักดาบจนยันอาชีพ Paladin เลยนะครับ อย่างแรกเลยเรามาอัพสกิล Bash ที่เลเวลห้านะครับ เพื่อไปทางผ่านไปยัง Magnum Break ที่เลเวลห้าเนาะ Magnum Break เลเวลห้าเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าเราสามารถใช้เคลือบไฟและเราสามารถกระทืบปุ๊บเนี่ยมันจะบวก damage ธาตุไฟทำให้เราตีแรงขึ้น กับอย่างที่สองอัพเพื่อเป็นทางผ่านสกิลไปยังสกิลขี่นกของอาชีพ Crusader นั่นเองนะครับ แล้วที่เหลือเนี่ยเรามาอัพ Increase เอช พี Recovery เต็มเพื่อ อัตราการ Regen เอช พี แล้วก็ปั๊มยาที่แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ Provoke นะครับที่เลเวลสิบ เพื่อเอาไว้ดึงบอสนิดนึง แล้วก็ Endure ที่เลเวลสิบ เพื่อเอาไว้ป้องกันสถานะต่างๆ แล้วก็การตีชะงักในเวลาเราลงดันเราลงกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับคร่าวๆ สี่สิบ point ของอาชีพนักดาบก็ประมาณนี้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูของคลาส Crusader บ้างคลาส Crusader จะมีความซับซ้อนในการอัพสกิลประมาณหนึ่งแล้วนะครับ อย่างแรกเรามาอัพขี่นกที่เลเวลหนึ่งแล้วก็ Cavalier Mastery ที่เลเวลห้าเพื่อที่เราจะได้ขี่นกวิ่งเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็มาอัพที่ Shield Charge ตรงนี้นะครับที่เลเวลห้าเพื่อเป็นทางผ่านไปยังสกิลโล่หลาย ๆ อันของอาชีพ Paladin นั่นเองนะครับ แล้วก็มาอัพสกิล Faith เนี่ยสกิล Faith ต้องบอกว่าเป็นสกิลพระเอกของสายนี้เลย เนื่องจากว่าสกิล Faith จะบวก Max เอช พี ให้เราค่อนข้างเยอะ สามพัน หน่วย แล้วก็ได้รับ damage ลดลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถัดมาเนี่ยแนะนำว่าเรากลับมาอัพ Spear Mastery ที่เลเวลห้านะครับทำไมถึงต้องอัพที่เลเวลห้า คือบอกก่อนว่าเลเวลห้าเนี่ยมันเพียงพอสำหรับการใช้งานแล้วก็เป็นทางผ่านไปยังสกิล Spear Quicken ในอนาคตแล้วนะครับ ถัดมานะครับผมจะแนะนำให้เรามาอัพสกิล Guardian ที่เลเวลสามนะครับสกิล Guardian เนี่ยจริงๆแล้วมันคือสกิลที่เอาไว้ทำค่า hate หรือค่าความโกรธของมอนเนี่ยเพื่อให้มาโจมตีเรานะครับ แต่ในที่นี้เราเล่นสายแลกเลือดเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้สกิลนี้เท่าไหร่ก็อัพเป็นแค่ทางผ่านไปยังสกิลถัดไปของอาชีพ Paladin นั่นเองนะครับ ที่เหลือเนี่ยผมจะแนะนำว่าเรามาอัพ Providence ที่เลเวลห้านะครับเพื่อเอาไว้ป้องกัน damage ธาตุศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ป้องกัน damage จากพวก demon ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วที่เหลือเรามาอัพ Auto Guard ได้ที่เลเวลหกนะครับ เท่านี้เราก็จะครบ สี่สิบ point ของอาชีพ Crusader ก่อนที่จะไปเป็น Paladin แล้วนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาชีพ Paladin กันบ้างนะครับ Paladin เนี่ยแนะนำว่าให้เรามาอัพ Spear Quicken นะครับ Spear Quicken เนี่ยข้อดีของมันคือเมื่อเราถืออาวุธหอกจะเพิ่ม Attack Speed ให้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกค่าคริยี่สิบ หน่วย แล้วก็ค่าฟรี ยี่สิบ หน่วยนะครับ เป็นสกิลสำคัญมากเนาะ แล้วก็สุดท้ายสกิลสำคัญของอาชีพ Paladin สายแลกเลือดเลย ก็คือสกิล Sacrifice หรือแลกเลือดนั่นเองนะครับ แลกเลือดเนี่ยคุณสมบัติอย่างที่ผมบอกไว้ในข้างต้นแล้วว่า มันจะทำ damage ที่ ignore ค่าฟรีหรือไม่สนใจค่าหลบหลีก แล้วก็ไม่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ Equipment Defense ก็คือค่าพลังป้องกันจากพวกชุดของสวมใส่นะครับ แต่สกิลนี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเมื่อเราใช้สกิลเนี่ยโจมตี มันจะลด เอช พี หรือลดเลือดของตัวละครเรานั่นเองนะครับ ยิ่งค่าเลือดหรือค่า Max เอช พี ของตัวละครเรายิ่งเยอะ ยิ่งโจมตีแรงนะครับ แต่สกิลนี้บอกก่อน มันโจมตีได้แค่ แปด ครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อการใช้สกิล หนึ่ง ครั้งเท่านั้น แต่มันจะมีเงื่อนไขพิเศษตรงที่ว่าถ้าเราบวกหอก Cool Spear หอกเลเวลแปดสิบเนี่ยครับ บวก สิบห้า ได้ มันจะทำให้สกิลเนี่ยไม่ใช่เป็นการโจมตี แปด ครั้งอีกต่อไป มันจะเป็น buff ทำให้ทุกครั้งที่เราอยู่ในสถานะ Sacrifice เนี่ยเราสามารถตีแลกเลือดได้ตลอดนั่นเองนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้หอกบวก สิบห้า นั่นเองนะครับ ถัดมาเรามาอัพที่สกิล Gospel สอง นะครับ สกิล Gospel สอง เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของท้ายคลิปที่เป็น trick ของอาชีพ Paladin นั่นเองนะครับ แล้วเรากลับมาอัพสกิล Tenacity ตรงนี้นะครับ สกิล Tenacity เนี่ยจะบวก Max เอช พี ให้เราสูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถือว่าเป็นสกิลอีกสกิลหนึ่งที่ Paladin สายแลกเลือดต้องมีนะครับ แล้วเราก็มาอัพสกิล Reflect Shield ต่อนะครับ สกิล Reflect Shield หรือโล่สะท้อนเนี่ยจะสะท้อนการโจมตี ทั้งระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลมันเขียนอยู่นะครับ Short Range Physical Damage มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็จะสะท้อนกลับไป damage ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ผลของสกิลนี้จะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วินั่นเองนะครับ แล้วก็สกิล Defender นะครับ สกิล Defender เนี่ยเป็นอีกสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างดีสำหรับ Paladin สกิลนี้จะลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากการโจมตีระยะไกลแล้วก็เวทมนต์ลงนะครับ แต่ก็จะทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเดินช้าแล้วก็ Attack Speed ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะ ต้องบอกก่อนว่าสกิลนี้ไม่สามารถเปิดใช้พร้อมกับ Reflex Shield ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกว่าเราจะเปิด Defender หรือ Reflex Shield นั่นเองนะครับ ถัดมาที่เหลือถ้าเรา point พอจริงๆ อีก สาม point เนี่ย ผมจะแนะนำว่าเรากลับมาอัพ Auto Guard ให้ได้เป็น เลเวล เก้า นะครับ เนื่องจากว่า Auto Guard ที่ เลเวล เก้า เนี่ยจะบล็อก damage เพิ่มเติมอีกทั้งหมดถึง ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ เป็นสกิลหนึ่งที่ค่อนข้างขี้โกงสำหรับ Paladin เลยนะครับ เพราะสกิล Auto Guard เนี่ยมันจะบล็อก damage ที่แบบเข้ามาทั้งหมด มีโอกาสก็เยอะอยู่นะครับ อย่างที่บอกแนะนำ point เหลือจริงๆ ค่อยกลับมาอัพสกิล Auto Guard นะครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับไกด์สกิลของอาชีพ Paladin สายแลกเลือดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูไอเทมของสวมใส่ของ Paladin สายแลกเลือดกันบ้างดีกว่านะครับ key หลักสำคัญเลยก็คือหอกบวก สิบห้า ขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็แนะนำเป็นหอกคูสเปียร์เนาะ เนื่องจากหอกคูสเปียร์เนี่ยเมื่อเราทำเอฟเฟกต์บวก สิบห้า ขึ้นไปได้ เวลาเราตีสกิลมาทาย รีน็อกกิ้งหรือแลกเลือดเนี่ยครับ มันจะไม่นับเป็นฮิตแล้วอย่างที่เรารู้กันเนาะ มันก็จะนับเป็น buff แทน เท่ากับว่าในระยะเวลา buff เนี่ยเราสามารถตีแลกเลือดกี่ครั้งก็ได้นะครับ มันเลยเป็นเหตุผลสำคัญเนาะว่าทำไมต้องบวก สิบห้า ขึ้นไป แล้วก็ถัดมาคือในส่วนของโล่นั่นเองนะครับ โล่ผมจะแนะนำว่าเป็น Holy Shield ขึ้นไปนะครับ Holy Shield เนี่ยคุณสมบัติตั้งแต่บวกหกบวกสิบ บวกสิบห้าเนี่ยก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของ Max เอช พี ทุกอย่างเลยนะครับ มันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องใช้โล่นี้นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นไปได้โล่นี้บวกสิบห้าก็ดีขึ้นอีกในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนถัดมาก็คือในเรื่องของไอเทมของสวมใส่พวกชุดผ้าคลุมรองเท้านะครับ ผมจะแนะนำเป็นเซตกอบลินนั่นเอง เซตกอบลินเนี่ยก็จะบวก Max เอช พี ประมาณหนึ่ง แล้วก็กันธาตุน้ำธาตุไฟ ธาตุผีดิบธาตุ Shadow ถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ตัวละครเราถึกค่อนข้างเยอะ และอีกอย่างเซตเนี่ยจะมีบวกค่า Max เอช พี ด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเสื้อกอบลินก็จะบวกค่า Max เอช พี ใช่ปะ แล้วในส่วนของเสื้อผ้าคลุมรองเท้าเนี่ยยิ่งเราไป modify มันเท่าไหร่ มันก็จะมีโอกาสที่จะออกพวกค่า Max Percent เอช พี เพิ่มขึ้นมา ทำให้ตัวละครเรายิ่งตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของประดับเนี่ย ถ้าในช่วงแรกหาไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องใส่ประดับบูทสองรูที่ drop จากเดคูล่าเพื่อเร่ง Attack Speed ของตัวละครเราให้ ห้าร้อย กันก่อนนะครับ แต่ถ้า Attack Speed ของตัวละครเรา ห้าร้อย ขึ้นไปแล้วเนี่ย หรือเท่ากับ ห้าร้อย แล้ว ผมจะแนะนำว่าให้เรามาใช้แหวนอันนี้นะครับ แหวนโกลิงซึ่ง drop จาก Doppelganger เนาะ อ่ะ ดูได้ drop จาก Doppelganger จริงๆ แหวนนี้คุณสมบัติของมันคือจะบวกค่า Vit แล้วก็ค่า Max เอช พี แล้วก็บวก เอช พี Recovery นะครับ อย่างที่เห็นบวก Max เอช พี สามร้อย ตอนบวก ห้า ขึ้นไป แล้วเมื่อไอเทมนี้บวก สิบ ขึ้นไปก็จะบวก ห้า Recovery Receive ก็คือ เวลาเรา regen เลือดเนี่ยมันจะ regen แรงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็พอบวก สิบ ขึ้นไปได้จะได้รับ Physical Damage ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็เป็นแหวนอีกแหวนหนึ่งสำหรับสายถึก แต่ถ้าจะเอาชัวร์ๆนะ ผมมองว่าเราใส่บูทข้างหนึ่งแล้วก็ใส่แหวน Golden Ring ข้างหนึ่งเนี่ยถือว่าโอเคค่อนข้างสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือก็คือไอเทมส่วนหัวตาปากแฟชั่นเนี่ย อะไรที่มันบวก Attack Speed บวก Max เอช พี บวกโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ อะไรพวกเนี้ยใส่ได้หมดเลยนะครับ ก็จะแนะนำคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของไอเทมของสวมใส่อาชีพ Paladin สายแลกเลือดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับเฟืองของอาชีพนี้กันบ้างดีกว่านะครับ เฟืองของสายเนี่ยอาชีพเนี่ยหลักๆแล้วเราจะเน้นอยู่แค่ไม่กี่อันก็คือ Sacrifice Immunity หรือเซิร์ฟเวอร์ใน Global อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น Martyr Reknocking อะไรประมาณนี้นะครับ คุณสมบัติของเฟืองนี้ก็คือจะลดอัตราการใช้สกิลในการแลกเลือดลงเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิ่งเลเวลสูงเยอะก็จะยิ่งลดการใช้ เอช พี มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมาที่สำคัญเลยคือ Moment of Inertia หรือในเซิร์ฟเวอร์ Global เรียกกันว่า Momentum Management Module นั่นเองนะครับ เฟืองนี้ยิ่งเราโจมตีเท่าไหร่แล้วก็ยิ่งบวก Attack Speed เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็เป็น stack มากขึ้นเท่านั้นนะครับ ถัดมาอีกเฟืองหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือเฟือง Guardian Will Provoke เนี่ย ก็อย่างที่เรารู้กัน Provoke เป็นสกิลที่เอาไว้ดึงบอสใช่ไหมครับ Paladin เป็นอาชีพที่ดึงบอสได้ดีประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ยิ่งเรามี Guardian Will Provoke เนี่ยทำให้บอสยิ่งไม่ค่อยหลุดจากเรานะครับสำคัญมาก แล้วก็ Heartless Strike หรือในเซิร์ฟเวอร์ Global เรียกกันว่าเฟือง After Shock นั่นเองนะครับ เฟืองเนี่ยจะบวกค่า Critical ให้เราเมื่อเราโจมตีถึงกำหนดจำนวนฮิตที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับ แล้วถัดมาเฟืองอีกสำคัญเฟืองหนึ่งก็เลยก็คือ Reforge Faith ตรงนี้ครับ เฟือง Reforge Faith ตัวเนี้ยจะเป็นเฟืองที่บวก Max เอช พี สกิลของ Faith เรายิ่งเลเวลสกิลของ Faith เราเยอะก็จะยิ่งบวก Max เอช พี ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งเฟืองที่สำคัญผมจะแนะนำว่าเป็นเฟือง Mirror of Reflect นะครับ ซึ่งเฟืองเนี่ยมันจะทำให้สกิล Reflect Shield ของเราอ่ะหรือสกิลสะท้อนโล่ของเราอะครับ ความแรงสะท้อนแรงมากขึ้นตามค่าวิทย์ของเรานะเองนะครับ มันเลยกลายเป็นว่าเฟืองเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญ แต่การที่เราจะหาทุกเฟืองให้ได้อยู่ในเซตเฟืองของเรา สี่ สกิลเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ ก็แนะนำว่าหลักๆ ถ้าจะเอา key หลักสามอันเลย ผมให้เป็นอันนี้ละกัน เป็น Sacrifice Immunity หรือ Martyr Reknocking นั่นเองนะครับ แลกเลือดเนาะ แล้วเฟืองที่ สอง ผมให้เป็น Heartless Strike หรือบวกค่า Critical นั่นเอง เพราะเนื่องจากว่าอาชีพ Paladin สายแลกเลือดเนี่ยมันทำค่าคียากประมาณหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไป แต่ถ้าใครค่าคีล้น ก็อาจจะต้องหาเป็น Momentum Management Module มาใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เฟืองที่ สาม ก็ Reforge Faith นั่นเองนะครับ ผมก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของเรื่องเฟืองเนาะ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยเรื่องการ์ดของ Paladin แลกเลือดกันนิดนึงนะครับ อย่างที่เรารู้กันจากปากหลายๆคนเนี่ยเขาบอกกันว่าการ์ดเผ่า การ์ดธาตุ การ์ดงูดำไม่มีผลต่อ Paladin เอาจริงๆคือ ถูกต้องนิดนึงดีกว่าอ่ะแต่เราจะมาเฉลยข้อสงสัยในเรื่องตรงนี้นิดนึง การ์ดเผ่าการ์ดธาตุการ์ดขนาดเนี่ยไม่มีผลต่อ Paladin จริงไหมต้องบอกก่อนว่าไม่จริงเพราะอะไรเพราะการ์ดพวกนี้มันจะมีผลในเรื่องเกี่ยวกับการบวก damage ต้นนะครับแต่จะบอกว่าการ์ดพวกนี้ไม่มีผลต่อ damage ปลายหรือในส่วนของแลกเลือดเรามันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมอาชีพ Paladin สายแลกเลือดเนี่ยถึงต้องไปใช้การ์ดที่บวกค่า Critical Damage นั่นเองนะครับอันนี้คือโปรดให้เข้าใจเนาะไม่ใช่ว่าการ์ดเผ่าขนาดธาตุไม่มีผลมันมีผลแต่น้อยมากๆทำให้การ์ด cri damage เนี่ยมีผลต่อการโจมตีของอาชีพ Paladin ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูการ์ดบวก cri damage หรือการ์ดบวกค่า Critical Rate สำหรับอาชีพ Paladin สำหรับงบน้อยก่อนเนาะงบน้อยดีที่สุดผมแนะนำการ์ด Wolf นั่นเองนะครับการ์ด Wolf บวกค่า cri แล้วก็บวกค่า Critical Damage ก็สามารถใช้ในระยะยาวได้ประมาณหนึ่งสำหรับ Paladin สายแลกเลือดที่ใครเป็นสายประหยัดนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่ใช่เป็นสายประหยัดหรือมีตังมีอะไรพวกนี้แบบว่าเอ้ยเรามีกำลังในการซื้อของครับผมก็จะแนะนำว่าเราควรไปใช้การ์ดซีโดล่านะครับคือการ์ดซีโดล่าหรือการ์ดน้องปลาหมึกเนี่ยคุณสมบัติมันค่อนข้างที่จะดีเนื่องจากว่าค่า cri บวกสอง Critical Damage บวกสิบและยิ่ง Awake เนี่ยรวมๆกันแล้วเราได้ค่า Critical Damage มาทั้งหมดสิบห้าหน่วยค่า cri เจ็ดหน่วยนะครับมันเลยเป็นการ์ดที่ดีมากๆแล้วก็ตรงสายสำหรับ Paladin แลกเลือดสุดๆแต่ถ้าการ์ดใบนี้หายากเกินไปคุณอาจจะต้องหาการ์ดบวกค่า Critical Damage ใบอื่นเช่นการ์ด Cobalt Archer ที่บวกค่า Critical Damage แต่บวกค่า cri ที่ไม่ใช่เผ่าแบบตรงตัวอะไรประมาณนั้นนะครับอย่างเช่นการ์ด Cobalt Archer เนี่ยบวกค่า cri เจ็ดต่อประเภทเผ่า monster ที่เป็นเผ่าพืชอะไรประมาณนั้นอาจจะต้องหาการ์ดพวกนี้แทนแต่ถามว่าดีที่สุดผมก็ให้การ์ดซีโดล่าหรือการ์ดน้องปลาหมึกใบนี้น่าจะโอเคที่สุดนะครับส่วนหลายๆคนคงมีคำถามเพิ่มเติมการ์ดงูดำดีไหมสำหรับอาชีพ Paladin ต้องบอกก่อนว่าโคตรห่วยคือจะบอกว่า damage ที่เกิดจากการแลกเลือดไม่สามารถติดเบิลได้นะครับอันนี้บอกก่อนเนาะแล้วก็การ์ด Hunter Fire หลายคนถามว่าเฮ้ยเอาการ์ด Hunter Fire มานั่ง Regen เอช พี ดีไหมคือต้องเข้าใจก่อนด้วยว่าการ Regen เอช พี ของ Paladin น่ะมันต้องพยายาม Regen เอช พี หรือได้คืนเลือดหรือดูดเลือดเนี่ยให้เยอะมากพอซึ่งการ์ด Hunter Fire สามารถใช้แก้ขัดได้แต่ไม่ได้ดีในระยะยาวอันนี้บอกก่อนนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันเนาะในส่วนของการ์ดอาวุธนะครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูการ์ดของอาวุธโล่กันบ้างการ์ดอาวุธโล่จริงๆเนี่ยเราใส่อะไรก็ได้ที่มันบวก Max เอช พี นะครับตัวอย่างง่ายๆคุณเห็นการ์ด Undead Lava Card ไหมการ์ดเนี่ยจะบวก Max เอช พี ค่อนข้างที่จะให้สูงประมาณหนึ่ง สามบวกสี่บวกห้าบวกหกก็คร่าวๆอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เปอร์แล้วกันก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ถ้ามองว่าเฮ้ยเราหาการ์ดแบบอยากได้การ์ดที่แม่งบวกเยอะกว่านี้ใส่การ์ดอะไรอ่ะมีเมกาโลดอนนะครับอันนี้ก็บวก Max เอช พี ที่เยอะประมาณหนึ่งบวกทั้งหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตอน Awake สิบห้านะครับหรือคุณจะใส่การ์ดมูหนักก็ได้คือ ก็จะป้องกันเรื่อง damage เกี่ยวกับพวกธาตุอะไรพวกนี้ไปได้ด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกการ์ดใบหนึ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับ Paladin แลกเลือดส่วนโล่เนี่ย อาจจะต้องเป็นการ์ด mini boss ที่เป็นตัวหอยทากยักษ์ครับ อันนั้นจะบวก Max เอช พี ให้เราค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็หายากเนาะ ก็เป็นว่าถ้าเป็นสายประหยัดสายที่แบบว่าพอเล่นแลกเลือดสนุกเนี่ยอาจจะต้องหาพวกเมกาโลดอนมูหนักหรือการ์ดบวก Max เอช พี ในส่วนโล่ไปใช้ก็ได้นะครับ ส่วนเสื้อดีที่สุดเลยผมให้แนะนำการ์ดเปโกเปโกรองลงมาก็อาจจะเป็นพวกการ์ดเสื้อธาตุต่างๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็สามารถหามาใช้ได้การ์ดเปโกเปโกเนี่ยบวก Max เอช พี ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ถ้าเข้าถึง patch การ์ดเฮมหรือ patch ช่วงหลังแล้วเนี่ยมันอาจจะมีพวกการ์ดที่บวกพวก Max เอช พี หลายใบอยู่อย่างเช่นพอตตัวเนี่ยหรือตัวไหเนี่ยก็จะบวก Max เอช พี ประมาณนึงแล้วก็กัน damage ธาตุน้ำนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการ์ดเป็นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีในคอนเทนต์พวก ที โอ ซี อะไรพวกนี้หลายๆอันนะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ในส่วนของการ์ดในชุดเกราะนะครับ ถัดมาผ้าคลุมดีสุดเลยผมให้การ์ดใบนี้ Equip Card นะครับ การ์ดใบนี้จะบวก Max เอช พี ค่อนข้างที่จะเยอะมาก แล้วก็เมื่อเราทำ Awake สิบห้า ได้ เราตีบวก สิบ ขึ้นไปจะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ การ์ดใบนี้อย่าลืมมันให้ Max เอช พี ก็จริง แต่ในส่วนของผ้าคลุมการ์ดหลายๆใบเนี่ย มันจะให้ในเรื่องของค่า Damage Reduction ตามธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งช่วงท้ายเนี่ย เท่าที่เทรนที่ผมดูมาที่ไต้หวันจะใส่การ์ดที่เป็นการ์ดลด damage จากธาตุมากกว่า ที่จะเป็นการ์ด Equip หรือกระต่ายฟ้านั่นเองครับ แต่กระต่ายฟ้าดีถ้ามองถึงในเรื่องของ damage นะครับ ถัดมาในเรื่องของรองเท้า ชัดเจนการ์ดโซฮีคือการ์ดที่ดีที่สุด เพราะบวก Max เอช พี ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ สี่บวก ศูนย์จุดห้า บวก หนึ่งจุดห้า บวก สอง รวมๆกันแล้วอ่ะมันบวกทั้งหมดคือ แปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็เยอะมากนะครับ ถัดมาในส่วนของประดับ ประดับผมจะแยกอย่างนี้ก่อน ถ้าคุณเป็นสาย Paladin ที่มองว่าเฮ้ยคุณสุลต่านมากๆ คุณหาค่าคีคุณหาค่าอะไรได้เยอะมากพอแล้ว การ์ดมูก้า Awake คุณจะได้ค่า Max เอช พี ที่เยอะมากๆนะครับ คือบวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรสำหรับ Paladin เนาะ แต่ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยเรายังขาดค่าคีเรายังขาดค่าอะไรพวกนี้อยู่ คุณอาจจะต้องไปใส่การ์ดตรงนี้นะครับ คือการ์ดโคบอลเนาะ การ์ดโคบอล Strength บวกสอง Critical บวกสี่ หรือคุณจะไปใส่การ์ดสเกลตรงนี้ก็ได้นะครับ Pirate Scale Attack ห้า บวกคีสอง แล้วก็ยิ่ง Awake ได้ค่าคีได้ Attack เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราจะออกแบบการใส่การ์ดอะไรยังไงก็ได้นะครับ ในส่วนของประดับเนาะ ส่วนถัดมาการ์ดหัว จริงๆการ์ดหัวถ้ามองถึงการใช้งานจริงๆ อาจจะต้องมองว่าการ์ดแคมป์ดี แต่ส่วนตัวผมไม่ให้ความสำคัญกับการ์ดแคมป์เท่าไหร่เนาะ เออ ไอการ์ดแคมป์การ์ดหนูม่วงเนี่ย ผมจะให้ความสำคัญตรงที่การ์ดม่วงมากกว่า การ์ดม่วงที่สำคัญสำหรับส่วนหัวที่สุด ผมให้เลยคือการ์ดไกเอิร์ธนั่นเองนะครับ การ์ดไปเนี่ยพอเรา Awake ได้มากขึ้นมันจะได้การกันสถานะพวกธาตุดินอะไรพวกนี้มากขึ้น แล้วก็ได้เกี่ยวกับ Physical Damage แล้วก็ Magical Damage Reduction นะครับ และอีกอย่างการ์ดไปเนี่ยสามารถกันติดสถานะ Fear ได้ Paladin แพ้ sniper ที่ใส่การ์ด Fear นะครับ บอกก่อน Paladin เดินมาปุ๊บ เจอการ์ด Fear ไปปุ๊บ แม่งเดินหลอนเลยนะ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดใบหนึ่งที่ช่วยชีวิต Paladin สายแลกเลือดได้ดีมากๆนะครับ อ่ะ ก็แนะนำในส่วนหัวตรงนี้ไว้นะครับ ถัดมาเดี๋ยวเรามาแนะนำเพิ่มเติมก็คือในส่วนหน้าปากหลังนั่นเองนะครับ หน้า ตอนนี้ถ้าดีที่สุดยังไงก็ต้อง Goblin Leader นะครับ โจมตี monster ประเภทขนาดกลางแรงที่สุดนะครับ คนถือว่าเป็นขนาดกลางด้วยเนาะ ส่วนถัดมาตรงปาก Angeling แน่นอน Angeling บวก Max เอช พี เยอะ ยิ่ง Max เอช พี เยอะเรายิ่งตีแรงนะครับ ส่วนหลังแนะนำ Golden Tip Bug นะครับ Golden Tip Bug จากที่เห็นคร่าวๆตรงเนี้ยคือคุณจะได้ Damage Magic Reduction แต่คุณก็จะได้ Max เอช พี เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งใบตอนเลเวลสิบห้านะครับ มาเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณต้องใช้การ์ด Golden Tip Bug ในส่วนของหลังนั่นเองนะครับ คร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของการ์ดทุกส่วนของตัวละครเรานั่นเองนะครับ ครับ เรามาดูสัตว์เลี้ยงที่สำคัญของ Paladin สายแลกเลือดเลยนะครับ สัตว์ตัวแรกแนะนำโซฮีนั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าโซฮีเนี่ยพอเวลาน้องโซฮีใช้ skill เนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวละครเราอะติดสถานะดูดเลือดนั่นเองนะครับ ซึ่งสำคัญต่อ Paladin แลกเลือดมากๆเนาะ คือ Paladin แลกเลือดเนี่ยพอเวลาเราโจมตีเลือดก็จะหายไป แล้วการที่เราจะได้เลือดคืนมาจากสองอย่างคือต้องมีคนฮิวเรา ไม่ก็เราต้องดูดเลือดเองได้ สัตว์ตัวนี้เลยเป็นสัตว์อะไรที่ตอบโจทย์สำหรับ Paladin แลกเลือดที่สุดแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง tier ในการทำเนี่ยถ้าเป็นไปได้พยายามทำ tier สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ถ้า tier สิบได้ยิ่งดีเนาะ ส่วน item ของสวมใส่ผมจะแนะนำว่าพยายามหาของอะไรก็ได้ที่บวก Max เอช พี ให้ตัวโซฮียืนได้นานที่สุด กับลด cooldown ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าน้องโซฮีลด cooldown ได้เยอะมาก มันจะทำให้ skill ดูดเลือดของน้องเนี่ยอยู่กับเราแทบจะตลอดเวลาเลยนะครับ มันจะมี cooldown ห่างกันแค่ประมาณ สามถึงห้า วิอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมาถ้ามองถึงสัตว์ในอนาคตสำหรับ Paladin สายแลกเลือดเนี่ยอาจจะต้องเป็นน้องกระต่ายนะครับ พอน้องกระต่ายจะบวกในเรื่องของเกราะป้องกันให้ตัวละครเราหรือ Max เอช พี เพิ่มเติมจากเกราะเนี่ยอีกประมาณนึงเลยนะครับ แต่อันนี้เราค่อยว่ากันมันเป็นสัตว์ในอนาคตอะเนาะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global ตอนไหนนั่นเองนะครับ แต่หลักๆคือเราจะยืนพื้นให้โซฮีดีกว่านะครับ ส่วนตัวอื่นพวกซามูพวกวาคิลี่พวกด้วงถามว่ามีได้ไหมก็มีได้เนาะแต่หลักๆแล้ว Paladin สายแลกเลือดจะเน้นโจมตีเป้าหมายเดียวมากกว่า มันเลยกลายเป็นว่าโซฮียังไงก็ดีที่สุดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ gameplay แล้วก็เทคนิคเล็กๆน้อยๆของอาชีพ Paladin สายแลกเลือดนั่นเองนะครับ อย่างแรกเลยอย่างที่เราเห็นคือ Paladin แลกเลือดเนี่ยมันจะโจมตีเป็น hit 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 ไปเนาะก็คือไล่ตีตามปกติเลย ซึ่งอย่างที่เห็นการโจมตีเนี่ยก็จะมีการแบบ Max เอช พี เราลดลงบ้างอะไรบ้างประมาณหนึ่งแต่ถามว่า Max เอช พี เราได้คืนจากการที่โซฮีเราอะ buff ดูดเลือดนะครับทำให้เราสามารถโจมตีแล้วก็ได้เลือดคืนมานั่นเองนะครับ อันนี้คือเทคนิคแรกที่ทุกคนต้องรู้ก่อนเนาะถ้าตัวละครใครก็ตามแต่ที่โจมตีไม่ได้แรงมากพอทำให้เราดูดเลือดแรงไม่มากพอ บางครั้งเราฟาร์มฟาร์มอยู่เราอาจจะวูบตายก็เป็นไปได้นะครับ อย่างที่สองคือสายนี้สามารถเคลือบธาตุได้ไหม สายนี้สามารถเคลือบธาตุได้นะครับ เนื่องจากว่าสายนี้เป็นการโจมตีปกติการเคลือบธาตุเลยมีผลนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับก็คือ skill Battle Chant หรือ skill Gospel ตรงนี้นะครับซึ่ง skill เนี่ยมันจะเป็นการที่เราจะสร้างวงเวทของเราตรงนี้ขึ้นมาแล้ววงเวทเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของการ buff ตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเพิ่ม Attack ไม่ว่าจะเป็น heal คนในพื้นที่ Regen เอช พี ตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวงเนี่ยเราสามารถทำได้ สอง วงก็คือวงที่เป็นสีเหลืองจะบวกในเรื่องของ buff ถ้าเป็นวงสีม่วงจะทำ debuff ใส่ศัตรูที่อยู่ในวงนะครับ แต่จะบอกว่ามันมีเทคนิคเล็กน้อย คือ skill เนี่ยเราสามารถทำ bug สองวงได้พร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆทำให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลย เมื่อเราใช้ skill Gospel เนี่ยให้เราเปิดใช้ Gospel level น้อยก่อน คือผมจะอธิบายอย่างนี้ ตรงที่เราตั้ง skill ไว้ครับ เราจะตั้ง Gospel ไว้ สอง อัน เป็นเลเวลหนึ่งกับเลเวลสองที่สูงสุดนะครับ ให้เรากดวงของเลเวลหนึ่งก่อนนะครับ ให้มันเป็นสีม่วง ให้มันเป็น debuff นะครับ พอเราเป็น debuff อย่างนี้เสร็จ ให้เรากลับมากด Gospel วงที่เลเวลเยอะ หรือ Battle Chant ที่เลเวลเยอะนะครับ ให้เป็นสีเหลือง มันจะกลายเป็นวงสีขาว ซึ่งวงสีขาวเนี่ย มันจะ buff ตัวละครเรา แล้วก็ debuff ศัตรูในระยะวงที่อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเล็กน้อยสำหรับอาชีพ Paladin สายแลกเลือดนั่นเองนะครับ แล้วก็เทคนิคอย่างหนึ่งคือเวลาเราฟาร์มเนี่ย เราใช้ skill Auto Guard ใช่ไหม Auto Guard จะบล็อกการโจมตีได้ แต่ถ้าเรากด skill Reflect Shield เพื่อสะท้อนเนี่ย skill buff Auto Guard จะหายไปนะครับ บอกก่อน แล้วถ้าเรากด Defender ตัวละครเราจะเดินช้าลงนิดหนึ่ง แต่เราจะได้รับ damage ทางเวทมนต์เนี่ยเบาลงแล้วก็โจมตีจากระยะไกลเบาลงนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า สาม skill เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะทับซ้อนกัน เลือกให้ใช้ถูกตามสถานการณ์ที่แต่ละคนเจอนั่นเองนะครับอ่ะล่ะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเกี่ยวกับอาชีพ Paladin สายแลกเลือดกันสักเล็กน้อย ปิดท้ายคลิปดีกว่านะครับ Paladin แลกเลือดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในอาชีพที่ค่อนข้างเล่นจะสบายนะ แต่กว่าจะสบายก็ต้องมี item มีของอะไรประมาณนึง ซึ่งหลายคนก็คงมีคำถามเยอะแหละว่าเออสายเนี้ยงบน้อยเล่นได้ไหมคือจริงๆอ่ะงบน้อยมันก็เล่นได้ แต่ key หลักสำคัญน่ะคือขออาวุธอย่างเดียวบวกสิบห้าแล้วก็เราควรที่จะมีสัตว์โซฮีเนี่ยมี tier ที่สูงหน่อยแล้วก็ค่อยๆเล่นได้แล้วนะครับ ซึ่งถามว่าปกติทุกวันเนี่ยถ้าคนที่เล่นตั้งแต่วันแรกมาโซฮีแต่ละคนก็น่าจะอยู่ประมาณ tier เจ็ด tier แปดแล้วซึ่งก็พอๆกับตัวละครตัวนี้นะ ซึ่งก็สามารถเล่นได้ส่วนอาวุธบวกสิบห้าก็อาจจะต้องพยายามตีบวกกันสักเล็กน้อยนะครับถามว่าเล่นยากไหมเล่นไม่ยาก damage ดีไหมก็ถือว่าโอเคถึกไหมอันนี้ตอบเลยว่าถึกพอสมควรแต่ถามว่าทุกอาชีพในเกมเนี่ยมันก็ยังมีจุดองจุดอ่อน มันจะมีจุดที่แบบตัวเองเสียเปรียบอยู่อะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำว่าถ้าใครอยากเล่น Paladin เนี่ยก็รอ Paladin อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับยังไงก็ฝากอาชีพ Paladin ไว้ด้วยละกันนะครับเผื่อใครอยากจะเล่น Paladin เนาะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปถัดไปออกมานะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็รบกวนมาที่แฟนเพจ Facebook ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับในส่วนของข้อมูลในคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย